สาธุ Good morning วันนี้วันพระขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ ที่พึ่งทางใจกับคุณพระกับพ่อแม่กับเจริญ อยู่แบบพอเพียงตาม รอยพ่อหลวงเห็นไหมดอกดาวเรือง ขอให้มีชีวิตรุ่งเรืองดอกดาวเรืองเอามาทำเป็น ท่านพ่อรอเก้าพ่อหลวงของเรานะคะ เจริญตามรอยพ่อหลวง บ้าน Vivi Vivi มีหิ้งพระเยอะ <laughs> นะคะ บูชาคุณพ่อคุณแม่เราก็ขอให้เรามีแต่ความสุขความเจริญ นี่ไงพญานาคตาทิพย์รุ่นนี้ สาธุ วันนี้วันพระขอให้ทำบุญ ฟังพี่ดุษณีพี่ดุษณีไป ไปอ่า ทำบุญวันนี้วันเรียกว่าอะไรพี่ดุษณี ข้าวประดับดิน เอาข้าวสากวันที่บ้านเขาว่าเอาค่ะตอนนี้เจ็ดโมงตื่นแล้วตื่นแล้ว morning morning แล้วไปเปิดไฟ morning morning ฟังไปด้วย ดื่มกาแฟไปด้วยไปเอากาแฟ ดื่มกาแฟไปด้วยทำไปด้วย นะคะ ความสุขของเราเราก็ทำไป ฮาโรฮารีฮาโรฮารีวันนี้วัน เราต้นนั้น ความสุขของเรา มาดื่มกาแฟกับ Vivi ไหม Vivi กำลังจะ ดื่มทำกาแฟฟังพี่ดุษณีไปทำบุญ ฟังทุกช่องดูทุกช่องค่ะการทำบุญบางที Vivi กับบางทีเราถ้าไปอยู่บ้านเราพวกเราก็ ไปวัดบ้านเราเหมือนพี่ดุษทำเนาะการทำบุญ ทำทานเรามีห้าบาทสิบบาทขอให้เรามีใจบุญสุนทานแล้วก็ได้บุญ นะคะ กำลัง บ่นแข่งกับพี่ดุษณีสาธุ Vivi อยู่ที่นี่ทำบุญกับคน บางทีคนอาจจะว่า เรา ไปให้สติกเกอร์นี้เราก็ถือว่าเราได้ทำบุญเหมือนกันนะคะเพราะว่า คนก็เหมือน สัตว์ประเสริฐนะคะบางที วิไม่เข้าวัดทำบุญกับคนบางทีเรามีข้าวมีน้ำมีอะไรแล้วก็ ให้เพื่อนๆเราก็ถือว่าเราได้ทำบุญชอบทำบุญกับคนค่ะ บ่มีเวลาเข้าวัดดอกอยู่เมืองนอกวัดมันอยู่ไกล <laughs> พี่ดูสนียวะ พี่บนโอ๊ย ขณะนี้ละวีวีจะ ฟังอยู่ ดูแลบ้านช่องไปก็ไม่โอ้ เห็นไหม ดูเด็กนักเรียนกำลัง โอ้ดูวิวข้างนอกสิวีเปิดผ้าม่านกั้งแล้วเปิดผ้าม่านออกไปแล้ว ดูวิวเดี๋ยวไปดับไฟก่อนดูวิว สาธุค่ะการทำบุญ เราทำกับคนเราก็ได้บุญนะคะเพื่อนๆนะคะ ดู หน้าบ้านเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวไปดับไฟฟังพี่ดุษณี ให้กำลังใจกันและกันไปนะคะสาธุเราทำดีคิดดีทำดีเราก็ ย่อมได้ดีนะคะเพื่อนๆ ขอให้เราไม่ได้ไปบังเบียดใครแต่วันนี้ ดูสิ หน้าที่วีวีก็ดูแลบ้านดูแลต้นไม้ดูสิไข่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 เกิดแต่ไก่แล้วไก่ ดูแลบ้านดูแลดอกไม้มีแต่ดอกใหญ่ๆดูวิวหน้าบ้านไปนู่น วันนี้อากาศแดดเริ่มออกเห็นมองเห็นหน้าบ้านวีวีไหมมีแต่ภูเขา เอา <laughs> พูดแข่งกับพี่ดุษณี นะคะสาธุสาธุวันนี้วันพระขอให้มีจิตใจดีๆ ทำบุญทำบุญด้วยเงินเราก็ได้เงินกลับมาทำบุญด้วยข้าวเราก็มีได้อยู่ได้กิน นะคะเราไม่ลืมว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะ ไปใครจะมาดื่มกาแฟกับวิวี ใครจะมาดื่มกาแฟกับวิวีมาเลยค่ะมาเลยยินดีต้อนรับ ปีหน้าก็ขายแล้วไปอยู่บ้านแล้ว นะคะคนเรา ถ้าเราจิตใจดีเราทำบุญ เราไปให้กำลังใจทุกช่องนั่นเลยค่ะ